สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเป็นหัวข้อ หนึ่งจุดสี่ ของหน่วยที่หนึ่งนะคะ หัวข้อ หนึ่งจุดสี่ นี้ก็จะเป็นเรื่องลักษณะของการขายออนไลน์นะคะ หัวข้อ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ เป็นเรื่องลักษณะของการขายออนไลน์ การขายสินค้าเนี่ยโดยปกติแล้วนะคะ ปกติแล้วจะต้องมีหน้าร้านหรือว่ามีแผงลอยเนาะ มีแผงหรือมีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับวางขายสินค้า ซึ่งบางทีก็อาจจะต้องมีการเช่าพื้นที่ในห้าง หรือต้องหาพื้นที่เช่าอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมักจะมีราคาแพง นอกจากนั้นนะคะ ยังจะต้องเลือกซื้อสินค้าเนี่ยมาจัดวาง บนโต๊ะบนแผงบนในร้านของเรานะคะ แต่การขายออนไลน์นั้นเพียงแค่เราลงรายการสินค้าลงรูปนะคะ รายละเอียดแล้วก็ราคาของสินค้าในเว็บไซต์ ก็สามารถขายสินค้าได้แล้วค่ะ ในกรณีเราใช้บริการเปิดร้านค้าออนไลน์นะคะ ก็สามารถตั้งชื่อร้านตกแต่งร้านทำป้ายร้าน แล้วก็ทำหน้าตาของร้านได้ตามที่เราต้องการ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการขายออนไลน์เนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างไปจากการเปิดร้านค้าปกตินะคะ นั้นลักษณะข้อแรกของการเปิดของการขายออนไลน์เนาะก็คือหนึ่งต้นทุนต่ำนะคะ ต้นทุนต่ำกว่าการเปิดร้านค้าจริงๆ เนื่องจากอะไรคะที่ทำให้ต้นทุนต่ำก็คือเนื่องจากว่าเราไม่ต้องเสียค่าเช่าร้าน ไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างพนักงานนะคะ แต่ถ้าต้องการมีเว็บไซต์เป็นของตนเอง ก็สามารถสมัครใช้บริการตามเว็บไซต์ที่ให้บริการเปิดร้านค้าออนไลน์ได้ หรือการฝากขายสินค้านะคะ ก็ต้องมีการจ่ายค่าเช่าพื้นที่ค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปี หรืออาจจะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์จากการขายกันเป็นต้น อันนี้ก็คือเวลาที่ลักษณะของการขายออนไลน์อะค่ะ เราสามารถเปิดร้านค้าออนไลน์ หรือถ้าเราไม่เปิดร้านเราก็ไปฝากขายได้นะ ตามเว็บไซต์ที่เว็บไซต์ดังๆ ที่มีลูกค้าเข้าไปเลือกซื้อสินค้าเยอะๆ แล้วก็เอาสินค้าไปวางได้ ซึ่งแต่ละที่ก็จะมีการเก็บค่าเช่าพื้นที่นะคะ คล้ายๆกับร้านปกติเลยเนาะ เป็นค่าเช่าอาจจะเป็น ที่ค่าค่าเช่าพื้นที่ตาม memory นะคะ ตาม หน่วยความจำที่เราใช้ เช่นเราลงรูปเยอะ เรามีสินค้าหลายรายการ ก็อาจจะต้องเสียตังค์เยอะหน่อย เพราะว่า เพราะว่าเจ้าของเว็บไซต์เขาต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม เซิร์ฟเวอร์ในการรองรับข้อมูลแต่ละร้านค้า ยิ่งถ้าเกิดเรามีข้อมูลเยอะก็ต้องจ่ายค่า การฐานเก็บเก็บข้อมูลของเราอ่ะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ต้องมีค่าเช่าพื้นที่ อาจจะมีค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่จะตกลงกันนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้คล้ายๆกับร้านค้าปกติก็จริง แต่เมื่อเทียบกับการเปิดร้านค้าแล้วอะค่ะ การซื้อขายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ตก็จะเสียค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่า แต่ว่าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหรือว่ากลุ่มลูกค้าได้มากกว่านะคะ โดยโดยสรุปก็คือต้นทุนต่ำกว่าการเปิดร้านค้าจริงนะ ข้อสองค่ะ กลุ่มลูกค้ามีจำนวนมาก อัตราการใช้อินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นในทุกๆปี ทำให้โอกาสในการขายของออนไลน์เพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ จากสถิติที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง พบว่าผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิม ในประเทศไทยเองนะคะ ก็มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในแต่ละวันเนี่ยไม่น้อยกว่า หก ล้านคน และใช้ประมาณคนละ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เว็บไซต์ที่นิยมเข้าก็คือ google ดอท คอม นะคะ เพราะใครๆจะ search อะไรจะเข้าเว็บไหนก็เข้าที่ Google ก่อนนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะจำไม่ได้ว่าเว็บไซต์ที่เราจะเข้าว่าชื่อเว็บอะไร จำได้แค่คลับคล้ายคลับคา ทำได้จำได้แค่ชื่อบางส่วน ก็ไป search หาใน Google ก็เลยกลายเป็นเว็บไซต์ที่นิยมมากที่สุด เพราะทุกคนอ่ะเข้าเข้ามันก่อนทุกครั้งว่างั้นเถอะนะคะ ลักษณะที่สามค่ะของการขายออนไลน์ก็คือการเปิดร้านค้าได้ทุกวันนะคะ ร้านค้าปกติเนี่ยจะต้องมีการเปิดร้านปิดร้านเนาะเป็นเวลาเวลานะคะ เช่นมีเวลาเปิดปิด เวลาเปิดร้าน สิบนาฬิกา ปิดร้านเวลา สิบเก้านาฬิกาก็ต้องแปะไว้หน้าร้านเพื่อให้ลูกค้าทราบนะว่าเปิดร้านเมื่อไหร่ปิดร้านเมื่อไหร่เนาะจะได้ใช้บริการถูก เปิดวันอะไรบ้าง อ่า บางร้านเปิดไม่ครบทุกวันไม่ได้เปิดทุกวัน หรือเปิดทุกวันก็ยังต้องเขียนไว้เลยค่ะว่าเปิดทุกวันนะคะ อ่า อย่างบางร้านก็จะบอกว่าเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์ อ่า เพราะตามกฎหมายแรงงานใช่ไหมคะ จะต้องหยุดให้กับพนักงานด้วย เราก็อาจจะต้องมีการกำหนดวันหยุด อ่า ให้กับร้านค้าเพื่อให้พนักงานได้หยุดกัน หยุดวันอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้น นอกจากนี้นะคะ ยังต้องมีบุคคลหรือว่าพนักงานค่ะ คอยเฝ้าร้าน แต่สำหรับการขายหรือว่าการเปิดร้านค้าออนไลน์นะคะ สามารถเปิดได้ทุกวันไม่จำกัดเวลา ทำให้ลูกค้าสามารถเข้ามาชมเข้ามาเลือกซื้อสินค้าตอนไหนก็ได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าเนี่ยลงในกระทู้ของร้านเอาไว้นะคะ หรือหากลูกค้าจะสั่งสินค้าเนี่ยก็สามารถใช้ช่องทางอื่นๆในการติดต่อได้ เช่นอาจจะสั่งกันทางอีเมล เว็บบอร์ด หรือว่าข้อมูลส่วนตัว ซึ่งสามารถตรวจสอบข้อมูลลูกค้าได้ในภายหลัง คือลูกค้าสั่งทิ้งไว้ แล้วเราก็กลับมาดูก็ได้ เช่นบางทีดึกๆเราหลับแล้วเนาะ ลูกค้าก็มาสั่งๆ เช้ามาแล้วก็มาเปิดดูก็ได้นะคะ นั่นก็คือเปิดร้านค้าได้ทุกวัน ลักษณะที่สี่ค่ะ การเพิ่มช่องทางการขายสินค้า สำหรับผู้ที่มีหน้าร้านจริงอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องปิดนะคะ สามารถเปิดร้านค้าออนไลน์เพื่อเพิ่มช่องทางการขายนะ อีกทางหนึ่ง เนื่องจากว่าการเปิดร้านค้าออนไลน์เนี่ยมันใช้ทุนไม่มาก สามารถลงรูปพร้อมรายละเอียดของสินค้าได้ จัดโปรโมชั่นใหม่ๆได้นะคะ สามารถแสดงที่อยู่ของร้านค้าแผนที่ของร้านค้าได้ นอกจากนี้ค่ะยังช่วยโฆษณาและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าได้ คือลูกค้าเนี่ยบางทีอยากจะมาที่ร้าน แต่ไม่รู้ว่าร้านอยู่ไหนใช่ไหมคะ ก็สามารถไปหน้าร้านออนไลน์เพื่อเช็คดูว่าร้านเราอยู่ตรงไหน เพราะส่วนใหญ่ในหน้าร้านออนไลน์เนี่ยจะมีเบอร์โทร มีที่อยู่ บางทีมีแผนที่นะคะ มีภาพประกอบ มีภาพบรรยากาศของร้านโชว์ด้วยว่าลักษณะของร้านเป็นยังไง ก็ทำให้ผู้บริโภคอะค่ะ หาร้านของเราง่ายขึ้น อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นการเพิ่มช่องทางการขายและยังเป็น ช่องทางช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์ร้านเราให้ลูกค้ามาง่ายขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้นได้อีกด้วยนะคะ ลักษณะที่ห้าค่ะ ใช้เวลาไม่มากนะ ทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้ ถึงแม้ว่าจะมีงานประจำอยู่แล้วนะ ก็สามารถขายขายของออนไลน์ หรือว่าเปิดร้านค้าออนไลน์ เป็นรายได้เสริมได้อีกทางหนึ่ง เพราะว่าใช้เวลาในการดูแลร้านเนี่ยไม่มากค่ะ สามารถใช้เวลาในช่วงเช้าช่วงพักนะ เพื่อมาตรวจสอบดูกระทู้ของลูกค้าหรือว่า เอ่อ เข้ามาอ่านเว็บบอร์ด เข้ามาอ่านอีเมล เช็คว่าลูกค้ามีออเดอร์เข้ามาหรือเปล่านะคะ ซึ่ง เอ่อ เราอาจจะนัดเวลาส่งของให้กับลูกค้าก็ได้ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ เวลาที่เราเอามาเช็คข้อมูลลูกค้า หรือเวลาที่เรานัดส่งของลูกค้าเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องมาใช้เวลาทำงานนะคะ ก็ไม่สาม ก็ ก็ไม่ต้องมากระทบ กระทบกับเวลาทำงาน หรือว่าแย่งเวลาทำงานไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะต้องส่งเป็นรอบๆ ส่งรอบวันเสาร์ ส่งรอบวันอาทิตย์ หรืออะไรก็แล้วแต่ ควรแจ้งไว้ในกระทู้ หรือว่าไว้ในประกาศของร้านค้าออนไลน์ค่ะ ลูกค้าจะได้ทราบล่วงหน้าเนาะ จะได้ไม่ ไม่มีปัญหาภายหลังนะคะ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่เวลาสั่งซื้อปุ๊บก็มักจะอยากได้สินค้าทันที อยากได้เลย คือฉันสั่งวันนี้พรุ่งนี้คุณต้องส่งใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเรามีงานประจำอยู่แล้วและไม่สะดวกที่จะ ส่งของได้ในทันทีทันใด เราก็อาจจะเขียนไว้ว่าร้านของเรามีรอบการส่งนะนะคะ ส่งรอบวันจันทร์ ส่งรอบวันพุธ ส่งรอบวันเสาร์ วันอาทิตย์ เอาที่เราสะดวกนะคะ ค่ะ และพบกันในหัวข้อ ถัดไปค่ะ